เราเชฟครับมาแล้วครับ เชฟร้านมาเลยครับเป็นไงครับผม
เนี่ยความพร้อมครับมือนี้ครับ
โอ้แม่นบ่ครับ
ความพร้อมนักกีฬาความพร้อม
เออเออเออนักกีฬาเฮาเย้าครับเฮาเย้าครับกีฬาสัมพันธ์ครับเราไม่คิดอะไรมาก ยางเต็กครับเออทางชุดครับเนี่ย เออครับครับเราเชฟเฮาครับ เก่งครับเก่งเก่งมาทุกคนครับ เก่งแล้วที่เตะได้ฮอดมือสุดท้ายนี่นะ ฮอดมือรอบชิงบุญเนาะในว่าชิงแหม ชนะสมัครสามอบตบุญแหม อันมาเอามันธรรมดาเด้
ว้ายไม่ได้แค่เจ็บ
ที่ลำมอบธงครับ ธงครับ ต่อโคกสะอาดครับ ได้ยังได้เลยคนไทยได้บ่เป็นหยัง พิธีปิดครับ ไปครับ ขอบคุณครับ รายงานครับเด็กน้อยมัธยมครับของโคกสะอาด
นายกครับ
มอบแลกธงกันครับนี่ครับ
นี่เพื่อศักดิ์ศรีพวกเราชาวถิ่นชาวท้องถิ่นครับ ครับลำดับนี้สตำบลโนนศิลาที่เป็นเจ้าภาพวันนี้ได้กล่าวมอบธง ต่อคณะผู้รับจากตำบลโคกสะอาดครับเรียนเชิญครับ
มอบธงครับ
ครับเรียน ท่านรัฐพลเพียรไพลุน ท่านประธานในพิธีครับผมร้อยตำรวจเอกพิทักษ์บุญเสริฐ ประธานการจัดงานนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเริง พร้อมด้วย เจ้าหน้าที่ปลัด ฝ่ายปกครองฝ่าย การจัดการแข่งขันนะครับกองการศึกษาและก็ นักกีฬาทุกท่านทุกคนที่ได้ดำเนินการจัดการแข่งขัน กีฬาเพื่อ เชื่อมสัมพันธไมตรีวันนี้นะครับก็ได้สิ้นสุดลงแล้วตามที่ท่านทุกคนได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจจัดการแข่งขันนะครับก็ขอขอบคุณท่าน อำนาจอัมพวา นายกเทศมนตรีเทศบาลของนำนักกีฬาพร้อมบุคลากรทุกท่านทุกฝ่ายและก็ทางตำบลโคกสะอาด และข่าวว่าท่านนายกท่านไม่สบายท่านก็ได้ให้ ทีมบริหารมา ร่วมงานนะครับวันนี้ การแข่งขันกีฬาของพวกเราได้ สิ้นสุดจบลงเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบรรยากาศที่ชื่นมื่นชื่นใจได้กับเกียรติและรับมอบธงให้กับท่านทางทีมบริหารของโคกสะอาดรับไปดำเนินการครับขอบขอบคุณครับ
ครับธงแรกเป็นธง ท้องถิ่นครับจะมอบโดยประธานสภาโนนศิลาครับกับประธานสภาของท่านรอง สมพักดิ์สมวิชาครับ สองธงยิ่งใหญ่ เครื่องหมายของท้องถิ่นเราครับ สุดยอดครับ อยู่ในมือของผมแล้วท่าน <laughs> ท่านสมพัก
นี่นะครับโคกสะอาดครับ
ครับขอบคุณด้วยความเคารพพิธี
สาวๆอบตครับ เรากลางครับผมพี่น้อง บื้อครับมีแตะภูมิงามครับผม ของแท้ครับของแท้ครับ
กราบเรียนท่าน ประธานในพิธีท่านณัฐพลเพียรไพรุณรักษาการนายอำเภอฆ้องชัย
ของชัยพัฒนาครับเอ้
นะครับ ณเวลานี้
ยสุดยอดครับป้า ดูเป็นตาฮัก
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ทั้งห้าตำบลนะครับอบตทั้งห้าตำบลได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬา
ว่างนะครับมันแรงว่างนะ <laughs> ครับผม
ท้องถิ่นสัมพันธ์วันท้องถิ่นไทยประจำปีงบประมาณ
สาวๆอบตครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอ้ ยครับ
ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคีเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ดีครับไปเรื่อยๆครับ
ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรได้รู้จัก
เอฟซีเลยครับ
การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สาวอบตเฮาครับพี่น้อง
ซึ่งเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันนี้วันที่สิบแปด
มาครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะมาถึง
และบัดนี้ได้เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้วเพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ได้รับชัยชนะ
โคกสะอาดสวัสดีครับ
และ
ทักทาย เอฟ ซี นะครับ
เสริมกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะขอรายงานผลการแข่งขันและเชิญตัวแทนในการมอบรางวัลเป็นสักขีพยานในด้านหลังนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ววันนี้เห็นแล้ว
ทั้งหมดเลยนะครับเชิญท่านท้องถิ่นนะครับ
ผู้จัดงานครับแม่งานใหญ่ครับ กองการศึกษาครับน้องเอครับ
เมื่อกี้เห็นบ่
อ่า
ส่วนประจำธงให้เตรียมพร้อมนะครับ ได้แก่อบต.ลำชี
โอ
เรานะครั้บ
ถ้วยครับถ้วยฟุตบอลครับของชัยพัฒนาครับ
มีความรู้สึกว่า ชื่นมื่น
ตอนนี้เราเฮาอยู่ในวงล้อมของของชัยพัฒนาครับกองเฮาอยู่ในนี้ครับ
นะครับ ตั้งแต่วันที่เปิดแล้วนะครับวันที่เปิดแล้ววันนี้มาดูในเรื่องของการแข่งขัน
<laughs> โอเคครับ
ฟุตบอลและกีฬาอื่นนะครับเห็นกองเชียร์นะฮะนึกว่าจะกลับกันหมดแล้วแดดก็ร้อน
ดังครับพี่น้องเออถ้วยครับถ้วยงามครับพี่น้องถ้วยงามครับเอ้
นะครับ แต่มาเห็นนักกีฬาทุกท่านนะฮะได้เชียร์ได้อยู่ร่วมกันนะครับเสียงกลองบลึมตึมๆตรงนี้นะครับในการแข่งขันกีฬานะฮะในสองวันที่ผ่านมานะครับอากาศมันจะร้อนนะฮะเมื่อวานนี้เราอาจจะไปบริการประชาชนนะฮะวันนี้เรามาร่วมการแข่งขันทั้งหมดผมไปนี้นะครับ
ยสุดยอดสุดยอด ที่สองพี่น้องที่สองรูปหน่อยๆก็โอ้ <laughs>
Sport Day คืนนี้นะครับสายสัมพันธ์คืนนี้ นะฮะแล้วท่านใดที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับในช่วงการแข่งขันกีฬาทั้งวันนะครับท่านอาจจะเชียร์เยอะไปหน่อยนะครับ ท่านถ้ากลับบ้านไปเลยท่านจะปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยปวดตัวไปทั้งหมดทั้งหมดนะครับเป็นอาทิตย์ก็ไม่หายดังนั้นคืนนี้ท่านต้องมามั่วหน้าห้านไว้จักหน่อยนะครับ
เ
อย่างน้อยสักสามเพลงนะครับต่อท่านนะฮะครับครับ
อ อ
ได้โอกาสนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
มั่วหน้าห้านครับมั่วหน้าห้าน
ให้ทุกท่านมีความสุข กับคืนกีฬาสายสัมพันธ์ผมขอเปิด งานในวันนี้ ลำดับต่อไปนี้ครับขอบคุณครับ
ไทยยูทูบเบอร์ครับไทยยูทูบเบอร์
เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ทางนักดนตรีเป็นผู้เปิดฟลอร์ให้นะครับ
เราเชฟกะเราเออ เชฟครับเราเชฟครับอ้าว รอบชิงครับรอบชิงครับรอบชิงเออเราเชฟครับเราเชฟเออ สุดยอดครับ ชนะเลิศครับงานกีฬาท้องถิ่นอำเภอฆ้องชัยครับ เราเชฟของเราเข้ารอบชิงครับผม
Look at them yo-yos.
สุดยอดครับวัดตกรอบ แรก <laughs> นะครับซ่อนครับทีมนิดหน่อย
That's the way you do it. Play the guitar on the M T V.
สุดยอด
That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks free.
Baila, baila, chili, cha-cha, señorita. Baila, baila, chili, cha-cha, sí, señor. I give you another chance. You can clap your hands, shake your body, chili, cha-cha, dance.
That's sure.
Baila, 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 baila.
เป็นสักขีพยานในด้านหลังนะครับ
กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสด
ทั้งหมดเลยนะครับเชิญท่านท้องถิ่น นะครับ
งานครับแม่งานใหญ่ครับ
พวกกูคนโสดเลยมารวมกันมีท่าเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวแต่ประกบมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดี่ยวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวเดี๋ยวเจอกันเฮ้หลีกทางให้ผมหน่อยผม
ของการศึกษาครับ เอครับ
ส่วนประจำธงให้เตรียมพร้อมนะครับ
ชนไม่ถอยละเพ่น้องวิ่งช้ารีบเข้าสายพี่เบรกไม่ได้